สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา อยู่ช่องเฮามันไทบ้าน วันนี้จะยึดช่องเฮามันไทบ้านหนึ่งวัน
วัน
วันนี้
อ่ะ
ไม่ไหวกับสถานที่นี้ครับ สนุกมากแต่ ร้อนเกินไป เดี๋ยวไปกันต่อที่ที่พัก สวัสดีครับ
เย้ ตอนนี้วาร์ปมาทะเลแล้วทุกคน นู่นเจ้าของช่อง <laughs> สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรา อยู่ช่องเฮามันไทบ้าน วันนี้จะยึดช่องเฮามันไทบ้านหนึ่งวัน
วันนี้นะครับผมจะยกหน้าที่ให้น้องแก้ม
โอเค
พาชมสวนสวนอะไรน้องแก้ม
สวนนงนุช สวนนงนุช
อ่าฮะ
พัทยา
เอ อ
โอเค ไปกันเลย
เจอครับผมเพราะว่าผมไปไม่ได้
อ๋อ
เมาข้างพี่น้อง
<laughs> ฮะ ตอนนี้อยู่ พิพิธภัณฑ์ช้าง ไปค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ขึ้นรถราง ไปค่ะ ขึ้นรถราง ตรงนี้ไหม อันนี้คือสวนจุดชมวิว ที่แรก ที่รถรางเปิดให้ลงนะคะ มืดจัง
เอามันจะคนละแปดพอดีสองแถวคนละสี่
<laughs> อันนี้คือ โอเอซิส
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่กล้องกับแก้มเราวันนี้
โอเค
สบาย เดี๋ยวค่อยไปต่อ
พี่โดม <laughs> ปากร เยลายาตีโบกมือหน่อย โอเค จะไปตัดลงคลิป อันนี้พิพิธภัณฑ์รถ
โอ้มีรถตรงนี้ด้วย
เหมือนอัลปาก้าเลยทุกคน ทางนู้นจะเป็น ไปกันค่ะ คนเยอะมาก สมเสร็จ อันนี้จะเป็นสวนอังกฤษ สวนไดโนเสาร์อยู่นู่น ทุกคน
เคยไปยืนอยู่ข้างบน
อันนี้เป็น เป็นสวน พืชผลไม้ดอกไม้ นะคะ มะกอกโอลีฟ เป็นพืชพันธุ์ไม้หายาก เรือนเนอร์เซอรี่ค่ะ เป็นต้นไม้ที่แพงที่ใหญ่ที่สุดของ ของโลก ติดหนึ่งอันดับสิบของประเทศ
ของโลก
นี่ค่ะ ไปค่ะทุกคน ต่อไปเป็นสวนไดโนเสาร์แล้ว เป็นวันที่ร้อนมาก
ครับด้านหน้าจะเป็นจุดจอดรถที่สองนะครับ เรียกว่าสวนตะบองเพชรสองนะครับ ตรงจุดนี้มีไดโนเสาร์มากกว่าหนึ่งร้อยสายพันธุ์นะครับ ผมให้ลูกค้าเข้าไปถ่ายรูปด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าลูกค้าจะไปยังหุบเขาไดโนเสาร์คอยาวนะครับ ลูกค้าเดินไปทางขวามือประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ
อ่า เรียบร้อยค่ะ เราลงมาดู ไดโนเสาร์คอยาวที่สุดในประเทศไทย ไปกันเลย อันนี้เป็นเหมือนคาเฟ่แต่ไม่ใช่คาเฟ่ คาเฟ่นั่นแหละที่แบบมีของ แล้วเราก็กำลังจะขึ้นไป ดู จุดชมวิวไดโนเสาร์กัน ร้อนไหมยายลาน
ร้อนอยู่ นิดหน่อย
โอเค
แต่ก็สนุกมาก
<laughs> ไปค่ะ ตรงนี้มี ลาน ขับรถเด็กด้วย คันละร้อยทุกคนมาขับได้ลานกว้างมาก อันต่อไปก็จะเป็น หิน มืดมาก
หน้าเบิร์น รถ
ทำไมไม่ให้ ดินแดนไดโนเสาร์นะคะทุกคน
แก้ม รถล่ะ
รถหายทุกคน
ฮ่า
ตามหารถกัน
ฮะ
เฮ้ยไงรถเจอรถแล้ว
ฮ่า เอ้ามันขาออกหรือเปล่าณตอนนี้ ห้าโมงเอ้ยสามโมงยี่สิบ
ทุกคนคะเจอแล้วนะคะรถแล้วก็มีไดโนเสาร์คอยาวด้วย
แม่นบอก อ่ะเขาไปแล้วรถไฟ สวัสดี สวัสดี <laughs> สวัสดี สวัสดี อะไรครับ เออใช่อ่า สวัสดี สวัสดีไอ้เต้า เอ้าตรงนี้มันขึ้นรถมันขึ้นรถอะไรวะโอ้โหคน เฮ้ยมันขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถก่อนครับ
คนเยอะมาก นี่
ครับผมก็คือมีรถพัฒนานะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นภูเขียวแล้วขากลับนั่นเองนะครับผม
ทางด้านซ้ายมือครับผมตอนนี้ก็จะเป็นศาลาสีเมืองครับผมก็จะมีพระพุทธรูปนะอยู่สามองค์ด้วยด้วยกันนะครับผมก็จะเป็นหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จและหลวงพ่อเจริญ อันนี้เราขึ้นไปกราบไหว้ขอพรกันได้ครับผมเพื่อเป็นสิริมงคลนั่นเองครับ นะฮะนี่ก็จะเป็นต้นโพธิ์ศรีมหาโพธิ์นะครับผมนะที่นำเข้ามาจากประเทศอังกฤษ นะฮะด้านขวามือด้านนี้ก็จะเป็น สวนฝรั่งเศสนะฮะสวนฝรั่งเศสนี้เราได้จำลองมาจากพระราชวังและแวร์ซายน์
เป็นเขาวงกตสวนฝรั่งเศส
เจดีย์ด้านในนี้จะเป็นเจดีย์พระธาตุนั่นเองที่เราได้จำลองมาจากสถานที่สำคัญแต่ละจังหวัดนะ เราก็นำมาตั้งไว้ด้านในเพื่อเพื่อทรงความเป็นไทยนั่นเองครับ
ครับ ใหญ่มาก
ถ้าเราเดินมายัง
ไปกันต่อ
ทางด้านขวามือครับผมตอนนี้ก็จะเป็นสวนโลนะครับผมก็จะมีคนมาเยอะที่สุดในบ้านเราก็จะมีหอบัญชาการ ก็จะมีทั้งของลาวพม่าไทยและอินโดนีเซียนะฮะก็จะมีสี่ประเทศด้วยกันนั่นเองครับ
สวนลิ้นแม่ยาย
ด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นสวนลิ้นแม่ยายครับผม ก็จะเป็นลิ้นมังกรหรือว่าหางช้างนั่นเองครับ ขวามือครับผมนะทางด้านนี้ก็จะเป็นพระพิฆเนศครับผมสูงสิบสี่เมตรนั่นเองครับผม
นี่นะคะ มีขี่ช้างด้วยนะคะ
ครับวันนี้เราก็พาทุกท่านนะผมมา จากเป็นจุดเริ่มต้นแล้ว และเป็นจุดที่สุดรถเดินทางของเราครับ วันนี้เราไปทำสวนนงนุชพัทยา ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เราที่เคยเปิด
ทางเข้ามาก็ มีไข่พาโชคทุกคน เฮ้อันนี้ก็จะเป็นสวน สวนลอยฟ้านะค ทุกคนนี่เข้ามาถ่ายรูปกันได้ สวยมาก มีไดโนเสาร์ด้วยทุกคน มาถ่ายรูปกันต่อคือแสงดีสุดๆไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกัน
สนองนุช
<laughs> มุก
ชัดตุย
ตอนนี้เราอยู่ตรง โซนต้นกระบองเพชรนะคะทุกคน มันสวยมากทุกคนต้องมา ไม่ผิดหวัง เป็น ต้นกระบองเพชรที่หายากมาก แล้วก็เลี้ยงยากมาก อืม
อ่า ฮัลโหลครับตอนนี้ วาร์ปอีกที มาทางออกแล้วไปทางไหน ไม่ไหวกับสถานที่นี้ครับสนุกมากแต่ ร้อนเกินไป เดี๋ยวไปกันต่อที่ที่พัก สวัสดีครับ
เย้ ตอนนี้วาร์ปมาทะเลแล้วทุกคน นู่นเจ้าของช่อง <laughs>